ทริปญี่ปุ่น สองพันยี่สิบห้า ปีนี้เราไปกับซิปแอร์เหมือนเดิม marshall นี้ก็หลับตั้งแต่บนรถเลย รอบนี้ได้นั่งริมหน้าต่าง อาจจะเห็นฟูจิไม่ชัดมาก เพราะว่าหมอกเยอะ ก็เป็นทริป service ลูกเหมือนเดิมนะครับ พามาดูชินคันเซ็น โรงแรมสองคืนแรกชื่อไดวะรอยเนต Sendai มีเขามีอุปกรณ์ไว้ให้เราครบครันมากเลยครับ
แล้วก็มีหมด
ครีมทาตัวก็มี มีห้องพัก สิบสอง ตารางเมตรนะ
เฮ้ยแต่มีอ่างนะ
อาจจะแคบไปนิดนึงสำหรับบ้านสี่คนของเราเนาะ เช็คอินเสร็จก็แวะมาเติมพลังกันนิดนึงที่ใต้โรงแรมนะครับ จากนั้นก็เดินทางไปดูซากุระ หนึ่งพัน ต้นนะครับ ที่สวนฮิโตเมะเซนบง เสียดายถ่ายคลิปมาได้น้อยไปหน่อย ไปกันต่อกับวันที่สอง แผนวันนี้เราไปที่เกาะแมวกัน ชื่อ Tashirojima วันนี้ก็ต้องตื่นกันตั้งแต่เช้า เพราะว่ารอบรถไฟและก็รอบเรือเนี่ย มันค่อนข้างจะจำกัดมาก อันนี้ก็เป็นที่จุดซื้อตั๋วเพื่อขึ้นเรือนะ และนี่ก็คือเรือเฟอร์รี่ลำที่จะพาเราไปที่เกาะแมว นั่งเรือไปประมาณ สี่สิบ นาทีก็ถึงแล้ว อ่า ถึงเกาะแมวแล้ว มาถึงเด็กๆก็ happy เลยได้เจอแมวเยอะมาก ที่นี่มีแมวอยู่ประมาณร้อยกว่าตัว ก็มีทั้งแมวตัวที่ marshall ชอบ มาเวลชอบ แมวบางตัวชอบ marshall แมวบางตัวชอบมาเวล น้องๆที่นี่จะค่อนข้างแบบหูไวกับเสียงแบบพวกอาหารพวกถุงพลาสติกมาก นี่มีแมวส้มแอบนอนอยู่ด้วย จุดพักกินข้าวนะครับ ก็เป็นร้านอาหารแทบจะร้านเดียวที่มีอยู่บนเกาะเลย มีเมนูมื้อเที่ยงเบาๆ เสร็จปั๊บก็มาที่ไฮไลท์ก็คือที่ร้านเนี้ยเขาจะมีให้อาหารแมวทุกตอนเที่ยง แมวก็จะมาเรียงหน้าเรียงตัวกันเพื่อจะกินข้าวเที่ยงนะ
ดูได้ไงทำไมตัวนี้มันอ้วนขนาดนี้ โอ้
เสร็จแล้วเดินต่อไปนิดก็จะเป็นศาลเจ้าแมว
เขาว่ากันว่าถ้าสั่นกระดิ่งจะโชคดี
จากนั้นเราก็เดินทางกลับนะ ก็เดินเดินวนเป็นวงกลมพอดี นั่งเรือกลับอีก สี่สิบ นาที จบวันแล้ว วันที่สาม วันนี้ต้องกลับจาก Sendai แล้ว วันนี้เรากลับเข้ามาที่โตเกียวและออกเดินทางไปเที่ยวที่ Kawagoe กัน ที่นี่ก็เป็นย่านเมืองเก่า อ่า เป็นตึกตั้งแต่สมัยเอโดะ แล้วก็มีของหวานขายหลายอย่างเลย แต่เราได้ชิมกันประมาณสองอย่าง เดี๋ยวไปดูกัน นี่เป็นตึกธนาคารเก่านะ อืม
ถามซิมันชื่ออะไร
เนี่ยมีขนมขาย
และนี่นะคะคือ sweet potato latte มาที่นี่ก็คือต้องกินสิ่งนี้เลย ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะเป็นลาเต้คู่กับ sweet เออ
อืม
potato อย่างนี้ แต่จริงๆก็คือนี่เลย sweet potato มันอยู่ข้างล่างนี้ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราต้องคน คนลอง
หน้าตาบอก
หวาน
อารมณ์
ดูไม่ออก ต้องลองคนจริงๆเลย
หน้าตาสื่ออารมณ์มาก
อืม พอคนแล้วมันจะหวานขึ้นมา ดี เค้กขอนไม้ในตำนาน
อ่า
เฮ้ย packaging เขาบอกว่ามีถุงว่ากันชื้น
อันนี้เจอได้ทั่วญี่ปุ่นนะครับเค้กขอนไม้
ดูต้องชอบ
เหรอ
แห้งๆอืม
ถัดมาก็เป็นร้านขายมันฉาบ เป็นมันอบนะไม่ได้ทอด
อ่ะเราก็จะมาลองมันทิปไม่ถ่ายไปเลยอะ เราอาจจะถูกกับ
เท่าไหร่ดาว
มันยี่สิบบาทมากกว่า
เท่าไหร่ดาว
แม่ไม่ได้ตอบมาเวลนะว่าได้กี่ดาว อ่า ต่อไปก็เดินต่อนิดนึงก็เป็นต่อขายขนม ก็มีหลายอย่างนะ นี่เลยทั้งซอยก็ขายขนมกัน
One day trip in Nagoya อ่าวันนี้นะคะเราก็จะมาที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และพิพิธภัณฑ์รถไฟ พาลูกเที่ยว วันนี้เรามาในธีม
อย่างที่แม่หมิวบอกนะ ว่าวันนี้เรามาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ซึ่งอยู่ที่เมืองนาโงย่า อันนี้ก็เสิร์ฟลูกสุดๆนะ เพราะว่าลูกเนี่ยต้องการจะนั่ง เอ็น เจ็ดร้อย ก็หาดูว่า เอ็น เจ็ดร้อย เนี่ยมันไปถึงที่ไหนบ้าง ก็มีที่เนี่ยแหละ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นาโงย่า นั่งกันมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว อืม ก็นับว่าเป็นที่ลูกค่อนข้างจะฟินมาก เพราะว่าได้ทั้งนั่งรถไฟที่ตัวเองชอบ แล้วมาถึงที่เนี่ยของเล่นมีให้เล่นกันเยอะมาก สนุกมากๆ
เฮ้ย
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเขาเลยก็คือเป็นตัวจำลองการเกิดพายุทอร์นาโด ถามว่าลูกสนใจไหมก็คือไม่นะ <laughs> เพราะว่าตรงข้ามไอ้ทอร์นาโดเนี่ยมันมีเมืองจำลองอยู่ อ่าเนี่ยอยู่ตรงข้ามทอร์นาโด ลูกก็โฟกัสอยู่กับนี่แหละรถไฟ และที่เราพลาดไม่ได้คือที่เนี่ยมันมีท้องฟ้าจำลองที่เขาบอกว่าใหญ่ติดอันดับโลก ก็ไปหาข้อมูลมาแล้ว ก็คือใหญ่อันดับสองของโลก ก็เป็นบรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้ ก็ใหญ่มากๆ แล้วตอนที่เขาปิดไฟเนี่ยคือเหมือนเราไปอยู่ในที่มืดที่นั่งดูดาวจริงๆเลย ดูดาวเมื่อกี้ก็ใช้เวลาไปประมาณ ห้าสิบ นาที
ใช่ใช่
เสร็จแล้วเราก็ไปเดินเล่นดูอย่างอื่นกันต่ออีก
ต้องใส่ต้องใส่สมัครไปก่อน
อันนี้มาเวลชอบมาก marshall ก็ชอบมาก ถ้ารู้ว่ามีให้เล่นที่บ้านเนี่ย คงจะกลับมาเล่นทุกวัน
โอเคใช่ไหมสมมตินี่จีจี
จบวันก็ไปกินซูชิสายพานกันต่อ ทริปวันถัดมานะครับ ก็คือ Ueno Zoo เป้าหมายของวันนี้นะครับ ก็คือแพนด้า ข้างในก็จะมีสัตว์เยอะมาก อันนี้ก็เป็นช้างจากประเทศไทยนะครับ ถ้าใครเคยอ่านเรื่องรีบอร์เนี่ย ก็คือพระอาจารย์แปนๆนั่นเอง
อืม โอ้
ครับในนี้จะไปดูพระเอกของสวนสัตว์นี้ก็คือแพนด้านะครับ ก็แล้วแต่วันว่าคิวจะยาวจะสั้น วันนี้ไม่นานมากประมาณ ยี่สิบ นาที
ตื่นเต้นตื่นเต้นจนหลับ
แต่มาเวลก็แบตอ่อนแบตหมด ยืนรอไม่ไหวก็ให้พ่อให้แม่อุ้มหลับ แต่เขาแบ่งเป็นสองฝั่งอะนะ เนี่ยรอตั้งนานสรุป เจอหมีหันตูดให้ดูนั่นเอง โอเค จบวันก็พาเด็กๆไปหาซื้อของที่ระลึกก่อนกลับบ้านกันพรุ่งนี้ แวะไปหากินขนมกันนิดหน่อยที่ Harajuku มีชีสเรนโบว์ อันนี้ marshall ชอบมากๆ
อันนี้จะเป็นภารกิจมาตามหาชินคันเซ็นเอลซ่านะคะ เราก็ลงทุนนั่งจากชินากาวะมาที่โตเกียวเนาะ ไม่เห็น เฮ้ย คือมันมีมากกว่าเอลซ่า ลาบันเซล เอลซ่า อ่า อันนี้เราก็ ดูได้นะคะ สี่ และนี่นะคะ เราก็อยู่กันที่ ชินคันเซ็นเอลซ่า เอลซ่า และแล้วเราก็เจอแล้วนะคะ ก็สำเร็จลุล่วงสำหรับภารกิจวันสุดท้าย Let it go Let it go
จบกันไปแล้วสำหรับทริปญี่ปุ่นรอบนี้นะครับ อ่าอันนี้นั่งเน็กกับ Narita กัน